เราจะนั่งรถไฟขบวนนี้ค่ะ จากนครลำปางไปที่สถานีขุนตานค่ะ เพื่อจะได้ชมบรรยากาศของการนั่งรถไฟผ่านอุโมงค์ขุนตานค่ะ รถมาแล้วค่ะ
วิศวกรเยอรมันนี่เข้ามาสำรวจแล้วก็มีแรงงานเป็นคนพื้นเมืองเขาบอกต้องภูมิใจสำหรับการทำอุโมงค์ขุนตานก็ไปถึงขุนตานนี่ก็ใช้แรงงานคนคนพื้นเมืองล้วนๆใหม่ๆก็เหนื่อยอะนะผัดหนึ่งเขาจะเจาะสองข้างเขาจะเจาะข้างบนก่อนเนื่องจากคือสำรวจแล้วเนี่ยชั้นบนมันเป็นหินกระดินค่อนข้างง่ายกว่าข้างล่างก็เจาะไปแล้วก็ขนดินออกวิศวกรคนนี้เขาเขาติดใจทางเหนือก็เลยคิดว่าจะสร้างบ้านบนดอยขุนตาลชั้นหนึ่งให้ช่วงที่กำลังก่อสร้างนั่นท่านก็เสียชีวิตก่อนก็เลยต้องสร้างอนุสาวรีย์ให้ท่านตรงนั้น คือผีป่าค่อนข้างเฮี้ยนนะตอนที่สร้างมีวิศวกรไทยคนหนึ่งที่กินเหล้าแล้วก็ด่าใครจะมาอะไรเงี้ยสุดท้ายขี่ขี่รถไปยางไหม้และนายคนนี้พอระหว่างพวกพรรคพวกกำลังลงไปซ่อมโดนถูกไปอยู่นอนขวาง ให้รถทับอ่ะ แต่เผอิญเพื่อนพอซ่อมเสร็จเห็นแกบอกแกไม่รู้ตัวเลยว่าแกทำไมมานอนอยู่กลางถนนเขาก็เลยตั้งศาลที่ซูเปอร์ทางจะไปลำพูนก็ตั้งศาลเขาบอกเฮี้ยนเจ้าป่าเฮี้ยน เขาก็บอกว่าถ้ามาถึงลำปาง ต้องลอดอุโมงค์ขุนตานนะแล้วก็จะไม่ได้กลับไปเพราะสาวเหนือสวยก็จะมาตั้งรกรากกันที่นี่เขาเลยบอกว่านี่คือมนต์เสน่ห์ของขุนตาน